สวัสดีค่ะ เมื่อวานปอได้พูดจุดเริ่มต้นของ moomall ไปแล้วนะคะ ส่วนวันนี้ปอจะมาพูดถึงเป้าหมายของ moomall ค่ะ คุณบุญชัยบอกกับ pacer ทุกคนนะคะ ว่า moomall จะเป็นยูนิคอร์นตัวแรกของเมืองไทย และปอก็เชื่อว่ามันเป็นไปได้ค่ะ เหตุผลเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยคนส่วนใหญ่รู้จักกับโซเชียลมีเดียและ e-commerce แล้ว และ moomall เป็น platform ที่รวมเอาโซเชียลมีเดียและ e-commerce เข้าด้วยกัน ดังนั้นไม่ใช่เรื่องยากค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ทุกคนรู้จัก e-commerce และโซเชียลมีเดียนี่แหละ จะเป็นแรงผลักให้ moomall สามารถเป็นยูนิคอร์นได้ภายใน 3 ปี อย่างที่คุณบุญชัยตั้งใจไว้ และเหตุผลนี้นี่เองค่ะ ที่ปอตั้งใจและลงมือทำกับ moomall อย่างสุดตัว แบบชนิดที่เรียกว่ากัดไม่ปล่อยเลยทีเดียว ปออยากชวนทุกคนที่มองเห็นโอกาสมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง platform นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ